ขนมตัวฮิตตัวดังยอดฮิตบน TikTok ทำไมมันจิ๋วมากเลยอะมันไม่เห็นเหมือนที่เมย์เห็นใน TikTok เลยอะใน TikTok มันจะแบบเหมือนเป็นก้อนเท่านี้
เกี๊ยวโคตรกรอบ
โคตรกรอบสมชื่อ กรอบมาก คือกินแล้วรู้สึกแบบสมองสั่นอะสวัสดีค่ะเมจินะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปกินกันอีกแล้วนะคะ คลิปวันนี้นะคะเมย์ก็จะมากินขนมตัวฮิตตัวดังยอดฮิตบน TikTok ซึ่งผู้ช่วยเมย์ก็ได้ไปทำการซื้อขนมยอดฮิตมาเต็มโต๊ะเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเมย์ซื้ออะไรมาบ้างนะคะ เริ่มที่เมนูแรกเลยคืออะไรคะ
เกี๊ยวโคตรกรอบ 155 บาท
155 บาท ถังใหญ่มาก อันนี้ไม่เคยเห็นใน TikTok นะ เคยเห็นคนรีวิวผ่านๆอะไรเงี้ย แต่ไม่เคยลอง อันนี้เป็นรสชีสด้วย นี่ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนเกี๊ยวในก๋วยเตี๋ยวอะที่เขาทอดแล้วก็จะให้1แผ่นอะไรอย่างนี้ แต่รู้สึกว่าเกี๊ยวอะกรอบอร่อยนะ แต่รสชาติอะมันยังไม่ค่อยรู้สึกถึงชีสขนาดนั้น เพราะมันมีความติดหวานๆนิดนึง ทำไมรู้สึกมันเหมือนรสข้าวโพดอะแต่อร่อยนะเมย์คิดว่ามันขาดความเค็มความนัวของชีสไปนิดนึง แต่คือความกรอบอะไรเงี้ยเมย์ชอบเลยนะ โคตรกรอบสมชื่อ แต่ว่ายังไม่ได้รู้สึกว่ามันชีสขนาดนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะเมย์ให้คะแนนอยู่ที่7เต็ม10แต่เจ้าตัวเกี๊ยวนะคะเมย์รู้สึกว่ามันคุ้มนะในราคา 155 บาทอะแล้วก็ได้เกี๊ยวเยอะขนาดเนี้ย อันนี้ก็คืออันที่2นะคะ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือขนมปังเนยนมเลเยอร์ตัวดังค่ะ
อ๋อ อันที่มันเป็นแผ่นสไลด์บางๆใช่ไหมคะ ที่เขาจะ layer บางๆแล้วเขาบอกว่ามันนุ่มแต่ทำไมมันจิ๋วมากเลยอะมันไม่เห็นเหมือนที่เมย์เห็นใน
ใช่ค่ะ
TikTok เลยอะใน TikTok มันจะแบบเหมือนเป็นก้อนเท่านี้ อันนี้มันแบบเท่านี้เอง
อันนี้เป็นแบบมินิราคา 25 บาทเอง
ฮะ จริงเหรอ 25 บาท ได้ก้อนขนาดนี้เลยเหรอ 25 บาทนี้รวมส่งยัง
รวมแล้ว
ฮะ ถูกมาก น่าจะเป็นขนมปังมาจากจีนนะคะ ขนมจีนทุกอย่างอ่ะ เขาจะไม่บอกวันหมดอายุ เขาจะบอกแค่วันที่ผลิต ซึ่งอันเนี้ยผลิตเมื่อประมาณวันที่ 30 เดือน 7 ก็คือ 1 เดือนก่อน ยังกินได้อยู่ไหมคะ ยังกินได้อยู่ไหมคะ
ได้ค่ะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวพี่พาเข้าโรงพยาบาล
ถ้าไม่ได้คือเจอกันที่โรงพยาบาล อันนี้คือ texture ความนุ่มนะคะ มันแบบ ไม่ค่อยนุ่มขนาดนั้น แต่ขอลองชิมรสชาติหน่อย เฮ้ย มันออกมาได้อ่ะ เฮ้ยจริง มันเป็นเหมือนใน TikTok เลยอ่ะ มันออกมาเป็นแผ่นๆ นี่ อ่ะ ลองชิม รสชาติก็ถือว่าโอเคนะ มันก็เป็นเหมือนขนมปังนี่แหละที่มีเนยข้างใน เหมือนขนมปังทั่วไปเลย เพราะฉะนั้นอันนี้เมย์ให้คะแนนอยู่ที่8เต็ม10ค่ะ เพราะว่ามันราคา 25 บาท แล้วเขาให้ก้อนใหญ่ แล้วก็รสชาติถือว่าโอเคเลย อันต่อมานะคะก็เป็นขนมปังเนยนุ่มเหมือนกัน ดูจากรูปแล้วคือเหมือนกันเลย แต่ว่าเป็นคนละยี่ห้อนะ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
132 บาทค่ะ
อู้ก็ถือว่าไม่แพงนะ เมย์ดูก่อนข้างใน อันนี้คือขนาดใหญ่มาก ถ้าเทียบกับเมื่อกี้แล้วคือประมาณ 4 เท่าเลยนะ เป็นของ Miss Dream อันนี้น่าจะเป็นแบรนด์ไทย
ข้างกล่องก็มีภาษาไทย
ไหน <laughs> เก็บได้ 7 วันในอุณหภูมิปกติ กี่วันแล้วนะ <laughs> อ่ะดูก่อนว่าได้อยู่ไหม พวกขนมปังปกตินะ อายุมันจะสั้น ถ้าอยากรักษาอายุมันเนี่ยก็คือจะต้องเก็บไว้ในแช่เย็นนะ ด้วยอุณหภูมิบ้านเรามันร้อนนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ layer เหมือนกัน texture คล้ายๆกันเลยนะ กลับไป อันนี้ก็คือระดับความบางของน้องเขานะ แผ่นนี้รู้สึกว่าจะมีความบางกว่า texture เขาจะมีความนุ่มนะ แต่มันจะนุ่มแบบเหมือนฟองน้ำอะข้างในมันจะเหมือนมีฟองอากาศเยอะๆ แล้วก็กลิ่นอะมันเป็นกลิ่นเนยที่แบบค่อนข้างแรงมาก แล้วก็มันจะมีความหวานๆนิดนึง เขาน่าจะใส่น้ำตาลเพิ่มนะ เพราะแค่เป็นตัวเนยอย่างเดียวอะมันจะไม่ได้หวานขนาดนั้นนะ อันนี้นะคะเมย์ให้คะแนนอยู่ที่ 5 เต็ม 10 ค่ะ คนบางคนอาจจะชอบเนื้อแบบนี้นะ แต่ว่าสำหรับเมย์อะเมย์รู้สึกว่ามันก็โอเคทานได้ ไม่ได้อร่อยว้าวอะซึ่งก็แล้วแต่คนนะ บางคนอาจจะชอบเนื้อแบบนี้ก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราไปที่เมนูถัดไปเลยค่ะ ต่อมานะคะก็คืออันนี้เลยชีสบอล
ไม่ลองเดามาว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่
เฮ้ยมันใหญ่มากเลยนะ ไม่เคยเห็นในห้างอะเขาขายประมาณ 600 500 เลยอะแต่ว่าใน TikTok เมเดานะอาจจะ 400
400หรอ
เออเกือบถูกเหรอเท่าไหร่
199 199
เราต้องเกือบตรงไหนคะเฮ้ยมันใหญ่มากนะ กินได้ทั้งหมู่บ้านอะเขามีผงชีสมาให้ผสมด้วยอะลองชิมแบบไม่ใส่ผงชีสก่อน หวานหวานเหมือนข้าวโพด ลองแบบใส่ผงชีสกินแค่ข้างบน อ่ะลองชิม อร่อยแล้วคือ 199 เองอะเมย์ให้เลย 10 คะแนนอันนี้มีความแบบหวานๆเค็มๆ แล้วก็กรอบมาก ต่อมานะคะ จากร้านเดียวกันใช่ไหมอันนี้ Crispy Corn ข้าวโพดทอดกรอบ นี่สองอันนี้มีเป็นรส original แล้วก็รสต้มยำนะคะ อันนี้น่าจะถุงละ 199 เหมือนกัน เพราะเมื่อกี้ก็ 199
ผิด
เท่าไหร่
150 บาทแล้วได้2ถุงด้วยนะ
2ถุง150 บาท ถุงละ 75 บาท เฮ้ย ถูกมาก เขาได้กำไรกันไหมเนี่ย อยากรู้ อันนี้เป็นรสต้มยำนะคะ กลิ่นคือหอมต้มยำเลยอะมันจะเป็นเหมือนข้าวโพดชุบแป้งทอด กรอบมาก คือกินแล้วรู้สึกแบบสมองสั่นอะมันสั่นแบบกรอบอะมันกรอบมากเลยจริงๆเมื่อกี้ กินแล้วหน้าสั่นเลยอะอันนี้คือเป็น crispy corn รส original นะคะ อร่อยอะแต่ว่ามันกรอบเกินไปอะสามารถลดความกรอบลงหน่อยได้ไหมอะถ้าลดลงอะเมย์อาจจะให้คะแนนเยอะกว่านี้มันเป็นความกรอบที่แบบมีความแอบแข็งอะไม่ใช่กรอบที่กัดง่ายๆอะกรอบที่ต้องแบบสู้กับฟันตัวเองอะเอาฟันตัวเองไปสู้กับข้าวโพดอะไรเงี้ยคือกรอบกว่าผักกรอบๆอีกอะทำยังไงให้มันกรอบขนาดเนี้ย อันนี้นะคะเมย์ให้คะแนน7เต็ม10ค่ะเพราะมันกรอบเกินไปแต่คือรสชาติอะไรเงี้ยถือว่าโอเคเลยอร่อยนะอันนี้ก็คือน้ำพริกนางงามนะคะเป็นน้ำพริกปลาสลิดตรานางงามรสชาติเผ็ดมากอันนี้เท่าไหร่คะ
280 บาท
280 บาทก็ถือว่าราคาโอเคไม่ได้สูงมากนะ กินเหมือนน้ำจิ้มมะม่วงน้ำปลาหวานเหมือนน้ำปลาหวานปะ
อืมคล้าย
อันนี้คืออะไรอะคะกระเทียมเจียวอะนะลองชิมอันนี้ เผ็ดอะโอ้ เผ็ดจริงเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาปลาสลิดข้างในกัน เฮ้ยหรือมันเป็นปลาสลิดมันคือปลาสลิดแน่เลยที่มันติดกันเนี่ย
ๆไม่ปลาสลิดมันป่นมาหมดแล้ว
อ่ะมันไม่ใช่มีปลาเป็นตัวตัวหรอ
ไม่
ไม่เคยเห็นจริงๆนะเขากินแบบปลาตัวตัว
จริงเหรอมี
นี่ไงปลาปะใช่ไหมไม่บอกแล้วว่ามันมีปลาสลิดจริงๆนี่ไง
อืม
ไม่รู้สึกว่ารสชาติมันมีความจัดจ้านมากๆนะทั้งเผ็ดทั้งเค็มแต่ว่าถ้าเรามีข้าวสวยทานด้วยมันน่าจะช่วย drop รสชาติลงมาแล้วก็กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้เมย์ก็ให้คะแนนอยู่ที่8เต็ม10ค่ะต่อมาเป็นอะไรคะ
เมื่อกี้เธอทานเผ็ดแล้วใช่ไหมตอนนี้
ฉันก็เลยจะให้เธอพันเผ็ดยิ่งขึ้น
ไม่ใช่จะให้เธอกินของหวานบ้าง
ได้อุ้ยอยากกินนะ อันนี้นะคะก็คือบราวนี่โมจิเฮ้ยในรูปคือมันยืดมากเลยอ่ะ
เมย์คิดว่าราคาเท่าไหร่
อันนี้หรอน่าจะอันละ100ป่ะ
ให้ทานใหม่อีกรอบ
199เพราะว่า TikTok ชอบ99
แพงไปลงมาอีก
99 บาท
เฮ้ย
จริงปะเนี่ยถูกมากเลยอ่ะ2อัน99 บาทแต่ว่าต้องมาลองชิมรสชาติก่อนว่ามันอร่อยไหมเขาบอกว่าเคล็ดลับความอร่อยอ่ะให้อุ่นในไมโครเวฟเป็นเวลา30 วินาทีเพื่อเพิ่มความอร่อยเนื้อบราวนี่จะนุ่มแป้งโมจิจะนิ่มหนึบหนับไปเดี๋ยวเราไปอุ่นไมโครเวฟกัน ตื่นเต้นน่ะ9 8 7
6 5 4 3
โอ้เฮ้ยมีความลาวาขึ้นมานะเธอดูดิเห็นป่ะเห็นป่ะมีความเยิ้มๆแล้วอันนี้คือบุบไปแล้วไปลองชิมกันโอเค ได้มาแล้วนะคะ แต่ตอนนี้คือไม่รู้แล้วว่าข้างในเป็นรสอะไรต้องมาลองชิมดูแต่เมย์รู้สึกได้ว่ามันต้องเป็นลาวาเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยมันมีโมจิข้างใน อุ้ยมันยืดจริงด้วยแล้วก็มีความเป็นช็อกโกแลตลาวาจริงๆ เฮ้ยมันอร่อยอะแต่ว่ามีความหวานไปนิดนึงคือกินนิดหน่อยอร่อยเลย อันนี้น่าจะเป็นสตรอเบอรี่นะคะอันแรกที่ไม่ทานส่วนอันนี้นะน่าจะเป็นช็อกโกแลตเพราะว่ามันไม่มีแจมข้างในอะมันเป็นเหมือนแบบช็อกโกแลตเพียวๆไหนมาลองชิมสิ อร่อยอะชอบความหนึบของโมจิอะที่มันมาทานคู่กับบราวนี่มันทำให้รสชาติแบบอร่อยแล้วก็กินเพลินมาก
ระหว่างสองตัวนี้เมย์ชอบรสไหนมากกว่ากัน
งั้นเมย์ขอชิมอีกรอบ ไม่ชอบตัวช็อกโกแลตมากกว่า เพราะว่ารู้สึกมันหวานน้อยกว่า แล้วก็มีความแบบแห้งๆ รู้สึกมันเข้าถึงบราวนี่มากกว่า อันนี้ไม่ให้อยู่ที่ 10 เต็ม 10 ไปเลย ส่วนตัวสตรอเบอรี่ไม่ให้อยู่ที่ 9 เต็ม 10 นะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบนะ ทั้งคู่ก็คืออร่อยเหมือนกัน อย่างต่อมาครับ
นี่เลยค่ะ
นี่มันคืออะไรอะเธอ เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวเรือดำน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือดำน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือดำน้ำเอ้ยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำเรือดำน้ำมาจากไหนก่อนก๋วยเตี๋ยวเรือแห้งมันมีหลายแบบไม่เหมือนกันนะ
ไม่อยากกินแบบไหนอะ
ไม่อยากกินแบบแห้งอะ
งั้นเราไปทำกัน
ได้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องครัวเลยค่ะ เดี๋ยวเมย์จะมาลองทำเส้นเล็กสูตรแห้งนะคะ กลิ่นเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเลยอะไม่ได้เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือนะกลิ่นเหมือนร้านเลยอะ
เหมือนในร้านเลยใช่ไหม
ใช่เหมือนแบบกลิ่นเข้าไปในร้านจะเป็นกลิ่นนี้ อย่างแรกเลยก็คือเขาบอกให้ใส่เส้นลงไปก่อน 3-5 นาทีค่ะ เครื่องปรุงคือครบเลย อันนี้เป็นน้ำน่าจะเป็นแบบน้ำคลุกคลุกคลิก แล้วก็มีเป็นพริกป่นแห้งกับกระเทียมเจียว อันนี้คือเมย์ love มากกระเทียมเจียว ใส่น้ำซอสของเขาลงไป น่าจะใส่จนหมดเลยป่ะคะ
หมดเลยค่ะ
เพราะเขาทำมาแบบพอดี one serving ใส่เป็นพริกป่นนะคะไม่ชอบกินแซ่บๆ ใส่หมดเลย กระเทียมนะคะ
อุ้ยดูน่ากินมากเลยอ่ะ
นี่ โอ้ยเส้นมันดูหนึบมากอ่ะเธอดูดิ โหเส้นยืดมาก เผ็ดอ่ะ น้ำซอสเขาข้นมากเลยนะมีความแบบข้นๆอ่ะไม่จางแล้วก็เมื่อกี้เหมือนเราเติมพริกป่นลงไปนะคะมันก็เลยมีความแบบเผ็ดๆแต่ไม่ชอบตัวเส้นเล็กของเขามากเลยมันจะมีความหนึบๆอ่ะไม่ชอบเส้นแบบเนี้ยหนึบๆนิดนึง รสชาติคล้ายๆที่เรากินตามร้านทั่วไปนะแต่มันจะมีความแบบไม่ได้เหมือนเป๊ะ 100% ขนาดนั้นนะอาจจะแล้วแต่สูตรตามร้านด้วยเนาะแต่ถ้าใครที่ชอบน้ำคลุกคลิกแบบน้ำข้นๆน่าจะชอบอันนี้ชอบเผ็ดๆก็เติมพริกได้ตามใจชอบเลยนะคะถือว่าอร่อยนะอันนี้ไม่ให้คะแนนอยู่ที่ 8.5 เต็ม 10 ค่ะ
แล้วทำไมมี8.5
คือมันอร่อยนะแต่ว่ามันน้อยไปหน่อยค่ะไม่อิ่มไม่ใช่แล้วไม่ชอบเส้นของเขามันมีความหนึบๆแต่ว่าตัวน้ำซอสอะไม่ยังไม่ได้ถูกใจขนาดนั้นแต่ตัวเส้นอะคือชอบเลย เนี่ยมันหนึบมากเลยอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการกินของยอดฮิตใน TikTok ซึ่งจะบอกว่าเมย์เพิ่งรู้ว่าทุกอย่างเนี่ยไม่เกิน1แบงค์เทานะแล้วแบบได้ของมาเป็นเกือบ10อย่างอะถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ
แล้วเมนูที่พี่ซื้อมาทั้งหมดเนี้ยเมย์ชอบอันไหนที่สุดคะ
พี่อยากคิดว่าเมย์ชอบอันไหนเมย์กินเยอะที่สุด
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่นะไม่หิว
อ๋อเหรอ
เฉลยเลยละกันเมย์ชอบบราวนี่ค่ะเพราะว่ามันมีโมจิไงแล้วโมจิมันชื่อเหมือนเมจิ
อ๋อเหรอเพราะชื่อเหรอคะ
ใช่แล้วมันก็อร่อยได้ไงเวลาไปข้างนอกทุกคนก็เรียกเมย์ว่าเฮ้ยนั่นไงพี่โมจิ เมย์ถามว่าอันนี้พี่ชื่ออะไรนะ น้องก็บอกว่าโมจิ น้องตอบแบบมั่นใจมากนะคะว่าโมจิเท่านั้น เมย์ก็เลยคิดว่าน้องน่าจะหิว มันอร่อยจริงๆนะ แล้วเวลาที่เราไปเวฟอะมันมีความหนึบๆอะแต่ว่าก็ไม่ควรกินเยอะไปเพราะว่าเมื่อกี้เห็นว่าแบบน้ำตาลค่อนข้างเยอะเลย ก็คือควรกินแบบพอประมาณให้หายอยากอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้เราคลิปหน้าทุกคนอยากให้เมย์กินอะไรก็คอมเมนต์บอกเมย์ได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆให้เมย์นะคะบ๊ายบาย